อะไรไม่ฮาเลยว่ะอันเนี้ย
อ่า หายกลัว
ไม่ฮาเลยอันเนี้ย
เรียกว่าฉีก
ฉีก เทคแรกฮากว่าทุกคนแต่แบบว่า
อร่อยอร่อยไอ้ที่เป็นพิซซ่าอร่อย
แต่ว่าหนูอะลืมเปิดเสียง ตอนนี้นะคะ มีคนกำลังกินอกไก่อยู่ อกไก่เขามีไว้หัก เอ้ย อกไก่เขามีไว้หมัก
อกหักก็ต้องมีไก่ได้กินนะจะไม่เศร้า
อะไรไม่ฮาเลยว่ะอันเนี้ย
อ่าหายกลัว
ไม่ฮาเลยอันเนี้ย
เรียกว่าฉีก
ฉีก เทคแรกฮากว่าทุกคนแต่แบบว่า
อร่อยอร่อยไอ้ที่เป็นพิซซ่าอร่อย
แต่ว่าหนูอะลืมเปิดเสียง ตอนนี้นะคะ มีคนกำลังกินอกไก่อยู่ อกไก่เขามีไว้หัก เอ้ย อกไก่เขามีไว้หมัก
อกหักก็ต้องมีไก่ได้กินนะจะไม่เศร้า
อะไรไม่ฮาเลยว่ะอันเนี้ย
อ่าหายกลัว
ไม่ฮาเลยอันเนี้ย
เรียกว่าฉีก
ฉีก เทคแรกฮากว่าทุกคนแต่แบบว่า
อร่อยอร่อยไอ้ที่เป็นพิซซ่าอร่อย
แต่ว่าหนูอะลืมเปิดเสียง
เข้ามาอาศัยผมเปิดให้พักฟรี ที่หน้าบ้านมีป้ายกระดานอันใหญ่ เขียนว่าบ้านพักใจหากใครๆก็รู้ดี เป็นเรื่องเลี้ยงนอนก็ได้ เชิญเข้ามาอาศัยผมเปิดให้พักฟรี ที่หน้าบ้านมีป้ายกระดานอันใหญ่ เขียนว่าบ้านพักใจหากใครๆก็รู้ดี เป็นเรื่องเลี้ยงนอน
อกหักก็ต้องมีไก่ได้กินนะจะไม่เศร้า
อะไรไม่ฮาเลยว่ะอันเนี้ย
อ่าหายกลัว
ไม่ฮาเลยอันเนี้ย
เรียกว่าฉีก
ฉีก เทคแรกฮากว่าทุกคนแต่แบบว่า
อร่อยอร่อยไอ้ที่เป็นพิซซ่าอร่อย
แต่ว่าหนูอะลืมเปิดเสียง ตอนนี้นะคะ มีคนกำลังกินอกไก่อยู่ อกไก่เขามีไว้หัก เอ้ย อกไก่เขามีไว้หมัก
อกหักก็ต้องมีไก่ได้กินนะจะไม่เศร้า
อะไรไม่ฮาเลยว่ะอันเนี้ย
อ่าหายกลัว
ไม่ฮาเลยอันเนี้ย
เรียกว่าฉีก
ฉีก เทคแรกฮากว่าทุกคนแต่แบบว่า
อร่อยอร่อยไอ้ที่เป็นพิซซ่าอร่อย
แต่ว่าหนูอะลืมเปิดเสียง ตอนนี้นะคะ มีคนกำลังกินอกไก่อยู่ อกไก่เขามีไว้หัก เอ้ย อกไก่เขามีไว้หมัก
อกหักก็ต้องมีไก่ได้กินนะจะไม่เศร้า
อะไรไม่ฮาเลยว่ะอันเนี้ย
อ่าหายกลัว
ไม่ฮาเลยอันเนี้ย
เรียกว่าฉีก
ฉีก เทคแรกฮากว่าทุกคนแต่แบบว่า
อร่อยอร่อยไอ้ที่เป็นพิซซ่าอร่อย
แต่ว่าหนูอะลืมเปิดเสียง ตอนนี้นะคะ